สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคล อันนี้เป็น พระสมเด็จ วัดจินดาราม จังหวัดนครปฐมนะ ให้ดูด้านหน้าเป็นสาริกาคู่นะฮะจกบาท เป็นพระสมเด็จผงรุ่นเก่านะ ข้างหลังเป็น หลวงพ่อพรเนี่ยวัดจินดาราม แล้วก็เป็นยันของท่านนะครับ หลวงพ่อพรวัดจินดารามนะฮะชื่อหลวงพ่อพรกิตติโมนะฮะวัดจินดาราม หลวงพ่อพรท่านเป็นหมอยาสืบทอดตำรายาโรค รักษาโรคภัยไข้เจ็บและเรียนไสยเวทต่อจากหลวงพ่อพองพวงนะฮะ วัดจินดาราม วัตถุมงคล ชาวบ้านตำบลตลาดจินดากล่าวขานมากที่สุดคือสมเด็จสาริกาลิ้นทองอ่ะ <coughs> สมเด็จสาริกาลิ้นทองอ่ะ ลิ้นเงิน ก็ เบี้ยแก้ตะกรุดโทนเชือกคาดพิโรธแขนนะ วัตถุมงคลของท่านล้วนหายากนะ พกพาปิดติดตัวมีทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยม ได้รับ ฟังจากผู้มีประสบการณ์นะครับ ก็มาแนะนำให้ดูนะ ใครเจอก็ ถ้าดูคลิปผมก็ กด subscribe ด้วยนะฮะถ้าเจอพระองค์นี้ก็คือ เอ๊ะพระที่ไหนอะไรไงก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะครับเป็นพระสมเด็จสาริกา ลิ้นทองนะฮะ ของ ตะกรุดสองดอกข้างล่างนี้ฮะ มีตะกรุดอยู่สองดอกข้างล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ย ตะกรุด ดีทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายดี ก็ลองแขวนพุทธคุณถ้าเจอแล้วก็ลองเอานำมาใช้นะครับ ชาวบ้านแถวตลาดจินดานะก็ละแวกใกล้เคียงก็จะรู้ดีว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อพรนี่ โดยเฉพาะสมเด็จสาริกาเนี่ย เป็น ที่นิยมกันนะครับ รู้สึกว่าจะสร้างน้อยหายากครับ ชาวบ้านนิยมกัน พื้นที่นะครับ ดู มีตะกรุดสองดอก ก็ มาแนะนำนะ ก็สาริกาลิ้นทองสาริกาลิ้นเงินอะไรเงี้ย ขึ้นชื่อว่าสาริกาก็รู้ละเสกมาทางเมตตามหานิยม เจรจาค้าขาย ก็มาแนะนำแค่นี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ